ข้อหนึ่งครับทำเลต้องดีอ่ะแล้วไอ้ทำเลดีมันจะดูยังไงโครงสร้างต้องเด่นเงินลงทุนคุณยิ่งต้องพร้อมคืออย่าลืมประเมินความเสี่ยงลงมือทำอย่างมืออาชีพ คุณดูห้าตัวนี้คือจบ แล้วคือคุณขายดีเลยห้าตัวนี้คุณเปิดร้านของชามยี่สิบบาทร้านอะไรที่ลักษณะเนี้ยคือคุณขายดีเลยจบเลยข้อหนึ่งครับทำเลต้องดีอ่ะแล้วไอ้ทำเลดีมันจะดูยังไงอันนี้คือรังสิตนะลูกค้าวิธีดูง่ายๆนะครับใครมีโทรศัพท์คุณเข้าแอปนี้ผมเชื่อว่าสมัยนี้มีเกือบทุกเครื่องแอป Google Map นะครับประชากรมันต้องเยอะพอแต่มันไม่ต้องจำเป็นต้องเยอะแบบในกรุงเทพอย่างนี้ก็ได้ผมมีลูกค้าอยู่ที่ชุมแพวันนี้มาประเมินอันนี้ต่างจังหวัดนะครับจะเห็นว่าพื้นที่สีเขียวเยอะแต่เราไม่ได้ดูกว้างขนาดนั้นเราดูแค่ระดับหมู่บ้านหรือระยะเอ่อสองสามโลใช้ได้เลยนะครับอันนี้เป็นอำเภอชุมแพนะครับเห็นไหมจะสังเกตได้ว่าเนี่ยรอบๆเนี้ยคือบ้านเมืองแต่ออกมาเนี่ยมันไม่ใช่บ้านเมืองแล้วถ้าคุณอยู่ละแวกนี้ก็พอแล้วเห็นไหมว่ามันไม่จำเป็นต้องแบบโอ้โหบ้านเมืองเต็มไปหมดเหมือนในกรุงเทพก็ได้ถ้าแบบนี้จะเริ่มน้อยลงอย่างเงี้ยเริ่มไม่ดีแล้วอ่าเห็นไหมเห็นไหมครับเริ่มไม่เห็นอะไรแล้วแต่ถ้าดีเลยเนี่ยต้องเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ทำเลดีอย่างเดียวไม่ได้แต่ว่าคนที่อยู่ในทำเลนั้นๆจะต้องเป็นคนที่จะซื้อของยี่สิบด้วยเสร็จแล้วเราก็มาเช็คจำนวนประชากรกันนะฮะเห็นไหมครับเขาจะบอกเลยนี่อำเภอชุมแพจำนวนประชากร หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน เยอะมากนะครับร้านยี่สิบเราไม่ดูระดับอำเภอเพราะเราจะคาดหวังผลแค่ในตัวตำบลเราอ่ะทีนี้พอเรามั่นใจแล้วว่าโอเคทำเลเราคนเยอะตำบลเราคนเยอะต่อมานะครับโครงสร้างต้องเด่นมาเราพามา survey ที่ชุมแพกันร้านมันต้องเด่นแล้วมันต้องตั้งถูกที่ถูกทางด้วยต้องไม่มีอะไรบังข้างๆร้านเราสามารถมองเข้ามาปุ๊บมันชัดเลยอ่ะตั้งตะงาอยู่อย่างเงี้ยนะครับไม่มีกันศาสตร์บังข้างๆข้างซ้ายข้างขวาไม่มีบังอย่างเงี้ยสำคัญมากนะครับลูกค้าไปหาทำเลเราพลาดได้ทำเลดีนะประชากรเยอะมากร้านมองไม่เห็นเลยไม่ได้นะลูกค้าแบบนี้ไม่ได้เลยนะครับมันจะต้องเป็นที่ที่แบบมองเห็นได้ง่ายๆด้วยนะครับร้านที่มันจะไม่เด่นเนี่ยเพราะว่ามันจะโดนเนี่ยอย่างลักษณะกันศาสตร์ของเพื่อนบ้านบังร้านที่จะเด่นเนี่ยมันก็จะต้องอยู่หัวมุมมันจะเด่นตลอดแต่พอมาช่วงกลางๆมันจะไม่เด่นเท่าหัวมุมต่อมานะครับโครงสร้างต้องเด่นแล้วก็ข้อสามนะครับคุณได้ทำเลดีโครงสร้างคุณเด่นได้สองตัวนี้ดีๆมากๆเนี่ยเงินลงทุนคุณยิ่งต้องพร้อมทำเลดีสมมุตินะค่าเช่าเดือนละเอาแค่ สามหมื่น พอเงินลงทุนปุ๊บเนี่ยคุณต้องคิดแล้วว่าถ้าคุณลงสินค้าแสนหนึ่งคุณสามารถมีความสามารถในการขายได้วันละ ห้าพัน เนี่ยกำไรวันละ หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย คูณสามสิบวันกำไร สี่หมื่นห้าพัน ค่าเช่าไปแล้ว สามหมื่น คุณยังไม่ได้เสียค่าน้ำค่าไฟค่าลูกน้องเลยเห็นไหมครับการทำธุรกิจอ่ะมันไม่มีความชัวร์หรอกครับมั่นใจแค่ไหนก็ต้องเตรียมใจไว้ด้วยเงินสำรองเนี่ยสำคัญมากนะฮะทีเนี้ยเงินสำรองควรมีแค่ไหนควรมีอย่างน้อยหกเดือนของค่าใช้จ่ายธุรกิจรวมกันค่าใช้จ่ายเดือนละ ห้าหมื่น คุณต้องคูณหกไปเลยเนี่ยคือ safe คูณหกคุณอย่างน้อยคุณต้องหก ห้าคุณต้องมี สามแสน เป็นเงินสำรองข้อสี่นะฮะคืออย่าลืมประเมินความเสี่ยงเงินลงทุนพร้อมทำเลดีโครงสร้างเด่นดีทุกอย่างถ้าคุณไม่ประเมินความเสี่ยงก็เจ๊งอยู่ดีถ้าไม่ครบห้าองค์ประกอบเจ๊งเหมือนเดิมนะครับความเสี่ยงก็คืออะไรก็ได้ที่จะทำให้คุณเจ๊งนะครับทุกคนที่เจ๊งเจ๊งจากค่าใช้จ่ายและค่าใช้จ่ายมีอะไรบ้างค่าเช่า ค่าลูกน้อง พูดง่ายๆว่ารายรับกับรายจ่ายมันไม่ balance กัน ฉะนั้นใครที่ทักผมมาลูกค้าบอกไม่มีค่าเช่าไม่มีลูกน้องโอ้ประเสริฐสุดๆ ไอ้ตัวเนี้ยก็สำคัญที่มันจะทำให้ลูกค้าเจ๊งได้เลยก็คือคู่แข่งคู่แข่งทำให้เจ๊งได้ยังไง ธุรกิจจะอยู่ได้เนี่ยรายรับเนี่ยต้องเยอะรายจ่ายเนี่ยต้องน้อยๆ สิ่งเหล่านี้ถ้าคุณยิ่งลดได้มันจะลดตัวนี้ลงรายจ่าย แต่คู่แข่งเนี่ยถ้ายิ่งเยอะรายรับคุณจะลดลง ถ้าคุณเจอคู่แข่งเจ๋งๆหน่อยร้านเยอะๆทุนหนาๆเนี่ยจะทำให้รายรับคุณลดได้ ยิ่งถ้าแบบมันร้าน ยี่สิบ เหมือนกันเลย ร้านเท่ากันลงทุนเท่ากัน คุณไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้ คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้ธุรกิจคุณต่างมากที่สุด รายรับคุณจะได้เยอะ เพราะถ้าธุรกิจไม่สามารถสร้างความแตกต่างได้ คือจบการบริการคุณเป็นยังไง ร้านคุณสะอาดไหมพวกนี้คือการสร้างความแตกต่างจากคู่แข่งทั้งหมด แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับคือเรื่องลงมือทำอย่างมืออาชีพครับ คือ ห้า ตัวนี้คือถ้าทำได้นะคือดีก็คือจบลงมือทำอย่างมืออาชีพคืออะไรครับ คือสินค้าคุณเป็นยังไงล่ะ การจัดการคุณเป็นยังไง การบริการคุณเป็นยังไง ตรงสุดท้ายก็สำคัญทำดีทุกอย่างมาตายตัวสุดท้ายสินค้าสมมุตินะ ไม่ตอบโจทย์ลูกค้าขายไม่ได้คู่แข่งไม่มีเลยด้วยซ้ำตายเหมือนเดิม หรือการบริการนะพนักงานบริการลูกค้าไม่ดีเลยก็ตายเหมือนเดิม ไม่มีลูกค้าประจำคือคุณต้องคุมให้ได้ ห้า เรื่อง เงินทุนสำรองไม่มีก็ต้องดูว่าคือบางคนอ่ะบอกเงินทุนเงินทุนสำรองไม่มีนะแต่ตัวเองมีที่ดินเพียบเลย ที่ดินก็นับว่าเป็นเงินทุนสำรองได้นะลูกค้า คือพูดง่ายๆคือเงินหมดแต่ลูกค้าไม่ตายอ่ะลูกค้าไม่เจ๊งอ่ะชีวิตลูกค้าไม่หมดไปอ่ะเออแต่ถ้าลูกค้าบอกว่าเงินทุนสำรองไม่มีแต่พี่มีรายได้อื่นช่องทางอื่น นี่ก็ไม่เป็นไรธุรกิจพี่จะตายไปสักตัวมันก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าพี่กล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะลงทุนแล้วมันประสบความสำเร็จปุ๊บจากพี่มีสองธุรกิจพี่อาจจะมีสามธุรกิจก็ได้มันก็ต้องดูเป็นเคส by เคสสินค้าต้องมีคุณภาพตอบโจทย์คนในพื้นที่นะฮะการตลาดต้องดีการโฆษณานี่สำคัญมากโฆษณามีทุกอย่างเลยดีหมดนะครับแต่ว่าคนไม่รู้จักร้านนะครับคนเข้าร้านก็น้อยนะครับผมเชื่อไหมลูกค้า ตั้งแต่ผมทำ TikTok มาหน้าร้านผมวุ่นวายมากโดยผมไม่เสียค่าโฆษณาสักบาท TikTok ผมไม่เสียเงินสักบาท ผมมีคลิปล้านวิวหลายคลิปมากผมเพิ่งทำได้เดือนเดียวคลิปที่เหลือจะเป็นหลักหมื่นกับหลักหลายๆแสนซึ่งทั้งหมดเกิดจากการอ่านหนังสือแล้วก็ไปทำแล้วก็ปังขึ้นมาแล้วคนก็เยอะมากตอนนี้ข้างหลังที่กำลังรับของเข้าก็วุ่นวายมากหน้าร้านก็วุ่นวายมากนะครับ ฉะนั้นนะครับลูกค้าถ้าจะเปิดร้านโทรมาปรึกษาผมซื้อไม่ซื้อไม่เป็นไรแต่โทรมาคุยกันอย่าพลาดยังไงวันนี้ขอตัวสวัสดีครับ